ซื้อขายที่กัน นายกก็ซื้อเรียบร้อยจ่ายตังค์ให้นายขอเรียบร้อยนายขอก็เอาโฉนดตัวจริงมาให้นายกเก็บว่าโอเคเอ็งเอ็งจ่ายตังค์ให้ข้าแล้วเอ็งเอาโฉนดตัวจริงมาเก็บเลยคนสมัยก่อนไงใครเคยเคยเป็นอย่างนี้บ้างซื้อขายก็โอนเอาโฉนดมาให้เก็บกันในในกอไอ้คนที่ให้ตังค์ไปแล้วก็อุ่นใจเก็บโฉนดไว้อย่างน้อยมีอะไรก็ยังมีโฉนด อยู่ไปอยู่มาเป็นสิบปีจนเพื่อนกับเพื่อนกับพ่อกับพ่อเสียชีวิตในกอกับในขอไปสวรรค์แล้วลูกมาถามอาจารย์หน้าอะไรนะอาจารย์จะทำยังไงดี โฉนดที่พ่อไปซื้อเพื่อนน่ะที่พี่พ่อชื่อกอไปซื้อในขอเพื่อนเขาอะแล้วพ่อกับเพื่อนพ่อกับเพื่อนพ่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมันยังเป็นชื่อของในขอเพื่อนพ่ออยู่เลยอะอาจารย์จะทำยังไงดี ขั้นตอนแบบนี้นะถ้าคุณอยู่โดยสงบโดยเปิดเผยว่าจะเป็นเจ้าของก็ไปดำเนินการที่ศาลค่ะไปยื่นศาลทำในเรื่องการครอบครองปรปักษ์ ถ้าลักษณะเนี่ยมันพลาดมันมันยาวมาแล้วอะ ญาติหลังหลังหลังเขาไม่รู้อยู่แล้ว